ต้น
ไม่ไม่ถ้าเราไฟมันเจาะรู
พัฒนาจะให้เป็นใช่ไหม ฝีมือ
โยดี ลองสรุป ใครครับใคร อ้าวกำธรเชิญ
ผู้บังคับบัญชาและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ
ข่มขู่ถูกต้องไหม ลักษณะ จำนวนนะครับ ถ้าเกิดระเบิดต่อครบวงจรอานุภาพความร้ายแรงเป็นอย่างไร
ถ้ามันระเบิดได้เนี่ยรัศมีจะประมาณสิบเมตรครับประมาณ
น่าจะมาจากการสูญเสียผลประโยชน์ แต่จะผลประโยชน์จากด้านใดเดี๋ยวเราคงต้องตรวจสอบ ชี้แจงให้ทราบแล้ว ก็ในส่วนของเรื่องงานสืบสวน ไปเพื่อจับกุมต่อไป นะครับทั้งท่านเฉลิมทั้งท่านผบตรท่านก็ไม่หวังดีไม่ประสงค์ดี แต่ก็ยังไม่ เพื่อไปสู่ตัวคนร้ายต่อไปครับ เฉลิมแล้วก็พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาเหตุที่ทำให้เหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นมา